สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับผมได้ขนม แปลกๆแปลกตาผมมานะครับผมอุ้ยเราแกะ ลอง ลองหย่ำแล้วก็รีวิวนะครับ ให้ทุกคนดูนะครับว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่อันนี้เรามากินคู่กับขนมปังนะครับ เอาปิ้งเนาะทุกคนเดี๋ยวแกะก่อน อุ้ย หน้าตาขนมมันก็จะเป็นเอ่อช็อกโกแลตอย่างเงี้ยครับทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนไม่ เห็นเอ้าแกะไม่ได้ทุกคน ช้อนจิ้มจิ้มเอานะครับเผื่อมันได้ นี่ นี่นะครับช้อนที่เขาแถมมาให้นะคะ ก็จะเป็นช้อนแบบนี้นะครับช้อนอันเล็กๆนะทุกคนเดี๋ยว อุ้ย ได้เลยทุกคน อ้ายแกะไม่ได้ มันแกะยากจุง นี่นะทุกคน นี่ได้แล้วทุกคนแกะได้แล้วนะครับมันก็จะเป็น แบบนี้นะครับ อืม อร่อยนะครับทุกคน ไปแต่วันนี้เราจะมา กินกับขนมปังนะครับทุกคน นี่ผมก็เตรียม นี่ซอส ใส่ลงไปเลย โอ้โห เป็นเนื้อแซ่บนะครับทุกคน แล้วก็จะไปอบนะครับทุกคน แล้วทีนี้ก็ค่อยใส่อันนี้ลงไปนะครับเฮ้ยผมใส่เลยดีกว่ามันน่าจะ ละลายไปกับขนมปังนะครับทุกคน โอ้โห เป็นตะแซ่บมากเลยทุกคนดูสิ นี่อันนี้ก็เป็นขนม ยุคเก่าๆนะครับทุกคน หากินก็ได้นะครับ มาทุกคนทีนี้ก็เครื่องปิ้งขนมปังของ เรานะครับ เฮ้ยทุกคนทำไมมันไม่ขึ้นไฟไม่เป็นอะไรเลยล่ะ อ่ะ <laughs> รอไปนะครับทุกคน ไป เดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ขนมปังได้เลยนะครับผมไปเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ อุ้ยร้อนร้อน นี่ทุกคนโอ้โอ้ โอ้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 นี่นะครับทุกคนมันมันมันร้อนมากเลยนะครับทุกคนอุ้ย <laughs> เนี่ยฮะทำให้มันทั่วๆนะครับ จะได้เป็นตะแซ่บ โอเคประมาณนี้แหละทุกคน อร่อยจริง นี่นะครับหน้าตา ขนมปัง เกล็ดช็อกโกแลตของเรานะครับผม โอ้ย นี่นะฮะน่ากินมาก ดูครับทุกคน โอ้ย ไปฮะ อือหือ อร่อยมากทุกคน ใส่ข้างในมันก็แบบเป็นช็อกโกแลตอันนี้เนาะ กัดไปเต็มคำเลยเนี่ย โอ้โห อื้อหือ อร่อยนะครับทุกคน อืม อื้อหือ ร้อนมากเลยนะครับ ไส้ข้างใน แต่ว่ามันเป็นช็อกโกแลตนะ อุ้ย หก อื้อหือ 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 อร่อยมากเลยนะครับทุกคน ยังไงก็ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับผม แมทธิวพชระพาเพลินนะครับ เดี๋ยวข้างหน้าผมจะรีวิวขนมแปลกๆ อ่า หน้าตาน่ากินสมัยแต่ก่อนให้ดูใหม่นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ กินต่อแล้ว อร่อยมาก อื้อหือ